คุณผู้ชมครับ การได้ตัว Pedro Acosta นักบิดดาวรุ่งพุ่งแรงที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นว่าที่แชมป์โลกคนใหม่ และการตัดสินใจเลื่อนชั้นเขาขึ้นสู่ทีมโรงงาน Red Bull KTM ในปี 2025 อย่างรวดเร็ว ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญ และเป็นสัญญาณแห่งความทะเยอทะยานของค่ายสีส้มจากออสเตรีย อย่างไรก็ตามเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและอนาคตที่สดใส กลับมีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ วิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งใหญ่ของบริษัทกำลังสั่นสะเทือนเสถียรภาพของโครงการ ในขณะที่ความทะเยอทะยานของตัวนักบิดเอง ก็มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือ ชัยชนะ ซึ่งอาจไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ของทีมในระยะยาว ในโลกของ MotoGP ที่ความภักดี วัดกันด้วยเวลาต่อรอบ และการพัฒนารถแข่ง สถานการณ์เช่นนี้จึงเป็นยิ่งกว่าวิกฤต แต่คือจุดเริ่มต้นของเกมแห่งการเดิมพันที่ KTM อาจไม่ได้เป็นผู้คุมเกมอีกต่อไป ท่ามกลางคำมั่นสัญญาและความหวัง เหตุใดการวางแผนสำหรับอนาคตที่ไม่มี Acosta จึงอาจเป็นทางเลือกที่จำเป็นและฉลาดที่สุดสำหรับ KTM สถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ไม่ได้มีเพียงปัจจัยภายใน แต่ยังถูกขับเคลื่อนด้วยแรงผลักดันจากตัวตนของนักบิดอัจฉริยะผู้นี้ ซึ่งจำเป็นต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อประเมินทิศทางในอนาคต Pedro Acosta เป็นมากกว่าแค่นักบิดดาวรุ่ง เขาคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด และในขณะเดียวกันก็เป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของ KTM พรสวรรค์ของเขาปรากฏชัดเจนตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่รุ่น MotoGP ด้วยฟอร์มการขับขี่ที่ดุดัน ไม่เกรงกลัวใคร และสามารถต่อกรกับนักบิดรุ่นพี่ได้อย่างน่าทึ่ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ KTM ต้องตระหนักคือ แรงผลักดันหลักที่ขับเคลื่อนนักบิดชาวสเปนผู้นี้ ไม่ใช่เงินหรือความภักดีต่อแบรนด์ แต่คือความปรารถนาในการเป็นผู้ชนะเพียงอย่างเดียว ซึ่งสะท้อนผ่านคำพูดของเขาอย่างชัดเจน ผมอยู่ที่นี่ก็เพราะอยากชนะ ถ้าเป้าหมายไม่ใช่การชนะ แต่แค่ขี่รอบโลกด้วยมอเตอร์ไซค์ผมยอมกลับไปอยู่บ้านออกเรือไปตกปลากับพ่อยังดีกว่า คำพูดดังกล่าวตอกย้ำว่าความภักดีของ Acosta นั้น ผูกอยู่กับโอกาสในการคว้าชัยชนะอย่างแท้จริง เขาจะอยู่กับทีมที่สามารถมอบรถแข่งและแพ็กเกจที่แข็งแกร่งพอ ที่จะทำให้เขาต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์โลกได้ ถ้า KTM ไม่สามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ข้อเสนอทางการเงินที่สูงที่สุดในวงการ ก็ไม่อาจรั้งเขาไว้ได้ และตรรกะแห่งชัยชนะของ Acosta นี้เองที่กำลังจะชนเข้ากับกำแพงความจริงอันโหดร้าย ที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีส้มของ KTM นอกเหนือจากความท้าทายในสนามแข่งขัน KTM กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อขีดความสามารถในการแข่งขัน และอนาคตของทีมใน MotoGP ปัญหาดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือ แต่ได้รับการยืนยันจากความกังวลของทีมงานรอบตัว Acosta เอง ซึ่งทำให้สถานการณ์ของดาวรุ่งผู้นี้ตกอยู่ในความไม่แน่นอน ความเปราะบางเชิงโครงสร้างที่ KTM กำลังเผชิญอยู่สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. ปัญหาหนี้สินมหาศาล มีรายงานว่า KTM กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเงิน โดยมีหนี้สินสูงถึง 2-3 พันล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างองค์กรโดยรวม ผลกระทบต่องบประมาณ ผลพวงโดยตรงจากปัญหาทางการเงินคือ งบประมาณในการพัฒนารถแข่ง MotoGP KTM R16 สำหรับฤดูกาล 2025 ถูกตัดออกไป ซึ่งหมายถึงว่าทีมจะต้องแข่งขันด้วยรถที่ขาดการพัฒนาที่ต่อเนื่อง การประกาศตัดงบประมาณการพัฒนานี้เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณโดยตรงถึง Acosta ว่า ฤดูกาล 2025 อาจเป็นปีแห่งการประคองตัว ซึ่งเป็นสารที่ขัดแย้งโดยตรงกับ DNA ของนักแร่งที่ต้องการเพียงชัยชนะอย่างเดียว และบีบให้ทีมงานของเขาต้องเริ่มมองหาแผนสำรองอย่างจริงจัง ความกังวลของทีม Acosta อัลเบิร์ต วาเลราผู้จัดการส่วนตัวของ Acosta ได้แสดงความประหลาดใจและกังวลต่อสถานการณ์นี้อย่างเปิดเผย โดยระบุว่า สถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่นี้ได้สร้างความไม่แน่นอนให้กับโครงการ MotoGP ของ KTM และบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักบิดคนสำคัญที่สุดของทีม มันคือความจริงที่เจ็บปวดที่ขัดแย้งโดยตรงกับฝันในการคว้าแชมป์โลกของ Acosta แต่ถึงแม้ KTM จะแก้ปัญหาภายในได้ทั้งหมด พายุลูกใหญ่ที่สุดที่ชื่อว่าปี 2027 ก็กำลังตั้งเค้ารออยู่แล้ว ซึ่งเป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของทุกทีม ฤดูกาล 2027 ไม่ใช่แค่การแข่งขันอีกหนึ่งปี แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ MotoGP ซึ่งจะส่งผลให้ภูมิทัศน์การแข่งขันทั้งหมดถูกรีเซ็ตใหม่ และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทุกทีมและนักเร่งต้องวางแผนอย่างรอบคอบ การเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในปี 2027 ประกอบด้วย 1. การลดขนาดความจุเครื่องยนต์จาก 1,000 ซีซีเหลือ 850 ซีซี 2. การเปลี่ยนผู้ผลิตยางจากมิชลินเป็นปิเรลลี่ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มหาศาล เพราะมันจะทำให้ทุกทีมต้องเริ่มต้นพัฒนารถแข่งใหม่จากศูนย์ ความได้เปรียบที่สะสมมาหลายปีจะหมดความหมาย และทีมที่แข็งแกร่งในปัจจุบันอาจไม่ใช่ทีมที่เร็วที่สุดในปี 2027 อีกต่อไป ที่สำคัญไปกว่านั้นคือทุกสัญญาของทีมโรงงานจะหมดลงหลังจบปี 2026 ซึ่งหมายถึงจะเกิดศึกชิงตัวนักแร่งอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้แต่ตัว Acosta เองก็มองเห็นความไม่แน่นอนนี้ และยอมรับว่าอนาคตเปิดกว้างเฟยทุกทางเลือก โดยเขากล่าวว่าการตัดสินใจในปี 2027 นั้น จะเป็นเหมือนการจับฉลาก เพียงแค่ปัจจัยปี 2027 นี้เพียงอย่างเดียว ก็เป็นเหตุผลที่ทรงพลังมากพอ ที่ KTM ควรจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้ ไม่ว่าสถานะทางการเงินของพวกเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม เพราะเมื่อถึงเวลานั้นทุกทีมจะเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน และ Acosta จะเลือกสลากใบที่ให้โอกาส ชนะแก่เขามากที่สุด ในสภาวะที่ KTM กำลังประสบปัญหาทั้งในและนอกสนาม เป็นเรื่องธรรมดาที่พรสวรรค์ระดับเปโดร Acosta จะกลายเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของทีมคู่แข่งที่ต้องการสร้างอนาคตระยะยาว และข่าวลือต่างๆ ก็เริ่มปรากฏออกมาอย่างหนาหู ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสมการอำนาจต่อรองที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทีมคู่แข่งที่มีข่าวลือ เชื่อมโยงกับเปโดร Acosta อย่างชัดเจนได้แก่ ดูคาติ ผู้ผลิตที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันกำลังจับตามองอนาคตของ Acosta อย่างใกล้ชิด ถึงขนาดมีข่าวลือว่า ดอนน่าได้เข้ามาเป็นคนกลางเพื่อช่วยเจรจาเป็นแผนสำรอง หาก KTM ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน Honda Racing Corporation ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น ที่กำลังมองหาดาวเด่นคนใหม่เพื่อกอบกู้สถานการณ์ของทีม มีข่าวลือว่า Honda พร้อมทุ่มข้อเสนอระดับเงิน 8 หลัก เพื่อดึงตัว Acosta มาร่วมทีม VR46 Ducati ทีมอิสระที่แข็งแกร่งและมีสายสัมพันธ์กับตำนานอย่างวาเลนติโน รอสซี่ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอนาคตของเขา การมีตัวเลือกที่ทรงพลังเหล่านี้อยู่ในมือทำให้อำนาจการต่อรองของ Acosta สูงขึ้นอย่างมหาศาล และมันได้เพิ่มแรงกดดันให้ KTM ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก ไม่ใช่แค่ด้วยคำมั่นสัญญา แต่ด้วยผลงานในสนาม และความมั่นคงของโครงการเพื่อที่จะรั้งเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ไว้กับทีมต่อไป เมื่อพิจารณาจากปัจจัยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความทะเยอทะยานที่มุ่งสู่ชัยชนะของเปโดร Acosta วิกฤตการณ์ภายในของทีม และการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ในปี 2027 ที่กำลังจะมาถึง การสูญเสียดาวรุ่งอัจฉริยะคนนี้ไปอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นกลสมาธิที่ฉลาดที่สุดของ KTM ในเวลานี้จึงไม่ใช่การทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรั้ง Acosta ไว้เพียงอย่างเดียว แต่คือการวางแผนเชิงรุกเพื่อสร้างระบบนิเวศของทีมที่แข็งแกร่งพอ ที่จะไม่พึ่งพานักบิดเพียงคนเดียว การสร้าง line-up ที่แข็งแกร่งด้วยแบรด บินเดอร์ เอนีอา บาสเตียนินี และมาวริก วินยาเลสสำหรับปี 2025 ไม่ใช่แค่การเสริมทัพ แต่คือการเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของ KTM มันคือการกระจายความเสี่ยง และสร้างขุมกำลังที่สามารถให้ข้อมูลพัฒนารถแข่งได้หลากหลาย เพื่อให้ตัวรถกลายเป็นดาวเด่นของทีม ไม่ใช่นักแข่งเพียงคนเดียว
บทพิสูจน์ที่แท้จริงของ KTM จึงไม่ได้อยู่ที่ว่าจะรั้งตัว Acosta ไว้ได้หรือไม่ แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างองค์กรที่แข็งแกร่งพอ ที่จะเป็นแชมป์ได้โดยไม่พึ่งพาอัจฉริยะเพียงคนเดียว นี่คือสมรภูมิที่แท้จริงที่อาณาจักรสีส้ม ต้องเอาชนะให้ได้ในระยะยาว